ค่ะคุณผู้ชมเริ่มแล้ว Kick off ก่อนเลยนะคะชวนคนน่านปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหารทุกครัวเรือนท่านผู้ว่าเองก็บอกว่าถ้าอยากจะให้พี่น้องชาวน่านทำตามผู้นำต้องทำก่อนค่ะ ที่แปลงผักบริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดน่านตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะคะนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านค่ะพร้อมด้วยนางสุดารัตน์แววบัณฑิตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่านเปิดจวนผู้ว่าราชการจังหวัดจัดกิจกรรมปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหารน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบ2อย่างต่อเนื่องค่ะโดยมีนายชำนาญบุดาสาพัฒนาการจังหวัดน่านหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนและแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดน่านเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะ
กิจกรรมนี้นะครับจัดขึ้นภายใต้แนวคิดที่ว่าจะพัฒนาใครเขาต้องพัฒนาเราก่อนนะครับสร้างกระแสรณรงค์ปลูกผักสวนครัวผ่านผู้นำต้นแบบที่เป็นตัวอย่างให้เห็นกันจริงๆไปเลยนะครับขับเคลื่อนการปฏิบัติการโดยรณรงค์ให้ 113,332 ครัวเรือนในจังหวัดน่านดำเนินการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้รวมถึงพืชสมุนไพรนะครับจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนจัดตั้งศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าขยายพันธุ์และขยายผลเมล็ดพันธุ์พระราชทานส่งเสริมกิจกรรมพื้นที่ว่างสร้างอาหารเพื่อสร้างพลังความต่อเนื่องในการสร้างความมั่นคงทางอาหารครับโดยรวมถึงการเป็นยาสู่ครัวเรือนก็คือเป็นคลังอาหารในทุกหมู่บ้านด้วยนะครับ
ใช่